หน่วยสิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน วันที่ห้า การดูแลรักษาเครื่องใช้ในบ้าน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็เจอกับครูวุ้นในวันที่ ห้า แล้วนะคะ วันสุดท้ายของหน่วยสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านนะคะ เราจะมีวิธีการดูแลอย่างไร ให้สิ่งของของเรานั้นนะคะ อยู่ได้นานๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว ตามมาดูกันเลยค่ะ
โอ้โอ้ทำไมบ้านรกขนาดนี้เนี่ย หยิบไม้กวาดมาทำความสะอาดกันดีกว่า
การกวาดพื้นนะคะ ให้เด็กๆกวาดมารวมกันนะคะ โดยที่กวาดช้าๆ ไม่ต้องยกไม้กวาดสูงเกินไปนะคะ เสร็จแล้ว ให้หยิบที่ตักขยะนะคะ เพื่อที่จะกวาดเศษขยะที่เรารวมกันไว้ใส่ที่ตักขยะ เสร็จแล้วเราจะเก็บไม้กวาดของเรานะคะ โดยนำไปแขวนไว้ให้เรียบร้อยอ่าถ้าบ้านไหนไม่มีที่แขวนนะคะ ให้เด็กๆจับไม้กวาดตั้งขึ้นนะคะ ไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งของบ้านอ่าเพื่อเป็นการรักษาไม้กวาดของเรานะคะ ให้ใช้ได้นานๆนะคะ
สำหรับวิธีการดูแลรักษาความสะอาดพื้นนะคะ ให้เงางามและมีสีสดใสอยู่ตลอดนะคะ โดยมีผ้าหนึ่งผืนค่ะ นำไปชุบน้ำ แล้วบิดน้ำออกให้พอหมาดๆนะคะ เสร็จแล้วกางออก และเราก็มาพับ ให้มีขนาดที่พอเหมาะกับมือของเด็กๆนะ แล้วก็ถูลงไป อ่า ถูลงไปโดยที่เราจะถูไปในทางซ้ายไปหาขวา หรือจะมาทางขวา แล้วก็ไปหาซ้ายก็ได้ แต่ว่าการถูของเราต้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อ่า เมื่อเราถูเสร็จแล้วผ้าที่เราใช้ก็จะเลอะนิดนึงใช่ไหม แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดซักผ้านะคะ ให้คราบสกปรกนั้นออก บิดให้น้ำหมดเลย และก็นำผ้านะคะ สลัดออกนิดนึง และก็ไปตากที่ราวค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
กิจกรรมสร้างสรรค์
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ก็มาพบเจอกับคุณครูวุ้นในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้เราจะมาสร้างสรรค์ผลงานด้วยการม้วนกระดาษนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลย หนึ่งค่ะ กระดาษสีนะคะ เด็กๆจะใช้กระดาษสีอะไรก็ได้นะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ สอง กาวนะคะ สาม เป็นกรรไกร สี่ ดินสอนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูจะใช้เป็นกระดาษสีฟ้านะคะ ให้เด็กๆพับกระดาษ ให้ปลายทั้งสองด้านจรดกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกดทับลงไป แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วกดด้านนี้นะคะ ให้เรียบเลยนะคะ อ่า แทนแทน เสร็จแล้วกางออกมา เพราะอะไรถึงต้องพับคะ เพราะว่าเราจะได้กระดาษในขนาดที่เท่าๆกันนั่นเองนะคะ พอเด็กๆพับเสร็จแล้วกางออกมาเด็กๆจะเห็นเป็นรอยพับแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้ใช้กรรไกร ตัดที่รอยพับเลย อ่า เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นกระดาษสี่ส่วนแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆพับกระดาษนะคะ อ่า ความเอาสามารถเอามาวัดจาก ตู้เย็นที่เราจะม้วนแปะลงไปนะคะ จะได้ประมาณสามส่วนพับเข้าไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆตัดตามรอยพับเลย อ่า ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆใช้ดินสอนะคะ แล้วเอาด้านยาว ม้วนกระดาษเข้ามาแบบนี้นะคะ จับไว้ให้แน่น เสร็จแล้วเด็กๆค่อยๆม้วน ม้วนเข้ามาหาตัวนะคะ ม้วนเข้ามาหาตัวของเรา ม้วน ม้วน ใช้มือกด กดอย่างนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วทาเก้า อ่า ก็จะได้เป็น กระดาษที่ม้วนแล้วนะคะ เด็กๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำกระดาษที่เราม้วนแล้ว มาติดลง ที่รูปภาพของตู้เย็นนะคะ ทาเก้า อ่า พอเสร็จแล้วนะคะ ด้านล่างตู้เย็นมันจะมีที่เปิดใช่ไหมคะ มีด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ พอเราทำด้านล่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำด้านบนกัน อ่า ด้านบนคุณครูจะใช้เป็นกระดาษสีน้ำเงินนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กๆพับกระดาษ เพราะอะไรถึงพับนะคะ เพราะว่าเราจะได้กระดาษในขนาดที่ เท่าๆกันนะคะ พับสองครั้งนะคะ ด้านล่างเราแปะเป็นแนวตั้งใช่ไหมคะ ส่วนด้านบนตรงนี้ เดี๋ยวเราจะแปะเป็นแนวนอนนะคะ ทากาวลงไปที่กระดาษ อ่าเสร็จแล้วตู้เย็นจะมีสองส่วนใช่ไหมคะ ส่วนด้านล่างจะจะมีขนาดกว้าง ด้านบนจะมีขนาดเล็กลงมาหน่อยใช่ไหมคะ เด็กๆดูสิคะว่าขาดอะไรไป อ่าขาดที่เปิดตู้เย็นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำที่เปิดตู้เย็น ติดลงไปด้วยนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆไปฝึกทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ การม้วนกระดาษนะคะ เวลาเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วทำความสะอาดมือด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญคือต้องเขียนวันที่นะคะ และก็ชื่อให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อย่าลืมส่งผลงานมาอวดคุณครูและเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ